สวัสดีค่ะ เอการ์ดจากชลบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จะพามาชมงานติดตั้งฟิล์มนะคะกรองแสงของรถ 6 ล้อนะคะ นี่เป็นรุ่น FTR 240 นะคะ อันนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะคะ ออกรถมาใหม่ก็ส่งมาที่ทางเอการ์ดนะคะ ให้ติดฟิล์มนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าเลือกนะคะเป็นบานหน้านะคะ 40% นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะเป็น 80% นะคะ พามาดูนะคะ อันนี้ตอนฟ้ามืดเลยนะ เราทำการติดฟิล์มกันอยู่นะคะ นี่พี่บิ๊กเลยนะคะ พี่บิ๊ก เราทำการติดตั้งฟิล์มนะคะ อันนี้ลูกรถออกใหม่ป้ายแดงนะคะ ป้ายเหลือง ป้ายเหลืองนี่ป้ายเหลืองก็ผิด พามาชมนะคะ ท่านใดนะที่มีรถ6ล้อนะคะ ออกรถมาใหม่ ก็ให้ SSGLASSนะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการติดตั้งฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามผลงานของ SSGLASSนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วนะคะ ติดฟิล์มนะคะพ่นกันสนิมนะคะ ใส่สีลดลมเสียงนะคะ รถทุกรุ่นทุกไซส์นะคะ ทุกสีนะคะ รถเก่ารถใหม่ได้หมดนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ